วันนี้อยู่นานกว่าครั้งนั้นไหม
ไม่เหงา
ไม่เหงาแล้วเหงา
เหงาแล้ว
ใช่
แซวกันใหญ่เลย
เปลี่ยนจากแซลบีเป็นแซลคอปเตอร์ตอนนี้ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปเร็วถ่าย
ไป
ถ้าดูมีแฟนนะครับก็มีวาสนา
โอ้
โดนถูก
โอเค
นั่นไง
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่น่าได้มีแล้ว
ถ่ายคลิปได้ไหมคะจะปล่อยเมย์ค่ะ
ทุกคนลุมต่อยเลยค่ะ
เขาเปิดแอร์ไหมคะตอนนี้
ร้อน
หน้าร้อน
อยู่ดีร้อนเฉย
เดี๋ยว
หนูถ่ายไว้ตอนไหนคะ
ตอนที่เราเจอคนที่ใช่
แสดงว่าเจอแล้ว
นี่ไอ้นี่ไม่เถียงไง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
พี่ก้าวบอกมันอยู่กันเฉยๆก็ดีแล้ว
จริง
ไม่น่าคุยด้วย
ปกติ